สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ กลับมาเจอกันเช่นเดิมค่ะ กับอู่ร้านกำนันสุดนะคะ คลิปนี้ก็พา FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะมาชมนะคะ รถที่ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันนี้เนาะฤกษ์ดีนะคะ วันนี้ก็มีออกทั้งหมด 2 คันนะคะ ก็ฝาก FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะกดติดตามไว้รอเลย มีคันไหนมีรุ่นไหนนะคะ ถูกใจ FC เผื่อมองหาอยู่เนาะอยาก สั่งนะคะ ตามแบบที่แม่ค้ามารีวิวให้ชมเนาะตามคันที่เสร็จแล้วที่เราจะส่งมอบก็ได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเนาะคันนี้นะคะก็จะเป็น ISUZU ร็อกกี้นะคะ สวยสุดเนาะแล้วก็รุ่นฮิตในตำนานนะคะ ฮิตตลอดกาลเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ต้องยกให้เขาเลยเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ISUZU ร็อกกี้เนาะคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ค่ะ 6 สูบนะคะ 6 HE1 นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นตัวธรรมดานะคะ ไม่ใช่เป็นตัวท็อปเนาะ แต่ว่าความสวยความสดเนาะแม่ค้าเคยรีวิวให้ FC ได้ชมกันแล้วนะคะ ตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีมาเนาะคงจะจำกันได้นะคะ คันนี้สดใหม่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเลขไมล์ของคันนี้ใช้งานมาแค่แสนกว่ากิโลเองค่ะ ลูกค้าเรียกได้ว่าสภาพรถที่มานี่คือแบบสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เปรียบเทียบกับรุ่นรถเนาะกับอายุ ของปีรถนะคะที่ เรียกได้ว่าอายุเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าสภาพแล้วก็เข็มไมล์ทุกอย่างเลยที่มานะคะ ตั้งแต่หัวลากคัสซีต้องแบบร้องว้าวเลยนะคะสำหรับคันนี้ อันนี้ก็ปลายทางนะคะ เจอกันอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ จังหวัดบุรีรัมย์เนาะใกล้ๆกันนี่เองนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ ไปยังเสี่ยบอลนะคะ แล้วก็ทีมงานเนาะมากๆเลย ที่ให้ความเชื่อใจเนาะแล้วก็ไว้วางใจนะคะ มาออกรถกับทางอู่ร้านกำนันสุดของเราไปไว้ใช้งานนะคะ ทีมงานนี้ สำหรับเสี่ยบอลก็เป็น FC นะคะ ตัวยงของอู่ร้านกำนันสุดอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีคำไหนเนาะนอกจากขอบพระคุณมากๆเลย แล้วก็รับรถไปใช้งานนะคะ ก็ขอให้รวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ การงานก้าวหน้าธุรกิจรุ่งเรืองเนาะร่ำรวยเงินทองนะคะสำหรับคันนี้ก็ แต่งสเต็ปอูนะคะก็ ไม่เยอะเนาะลูกค้าเน้นสไตล์เรียบๆนะคะ เข้าขนส่งได้เลย อันนี้ขากระจกนะคะ เราสร้างให้ใหม่เลยสวยงามนะคะ แล้วก็แก้มเลดกันชนเลดค่ะลูกค้านี่เลยสี ของตัวรถคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นสียอดนิยมมากๆนะคะ สียอดฮิตสุดๆเลย มาแรงสุดๆนะคะสำหรับสีฟ้ามุกชมพูค่ะ สวยมากๆเนาะนี่เลยค่ะ เหลือบนะคะ ประกายสวยมากๆนะคะ ลูกค้า สีก็จะคล้ายๆสีเอฟเฟกต์เลย นี่นะคะ สวยมากเนาะ สีใหม่มาแรง บันไดข้างหัวแคปนะคะ ใส่ให้ใหม่เลย สวยงามมากๆเนาะยางใหม่ทั้ง 6 เส้นนะคะ825ขอบ 16 กระทะ ใหม่ขัดพ่นสีนะคะ มีคิ้วเนาะนี่เลยค่ะ 6 น็อตนะคะ ลูกค้าดุมล้อก็พ่นเป็นสีเหลืองค่ะ สั่งได้เลยนะคะ อยากได้สีเหลืองสีแดงหรือสีตัวรถหรือจะเป็นสีดำนะคะ สั่งได้ตามลูกค้าชอบเลยหัวน็อตแฟนซีเราก็ใส่ให้ไปนะคะ ตามนี้เลย นี่ค่ะคัสซีส่วนมากนะคะ ถ้าเป็น ISUZU ร็อกกี้เนาะก็จะมีตัวซับคัสซีมา ขออภัยในความ เสียงดังนะคะ ลูกค้าพอดีช่างตีริเบ็ดเนาะ ก็จะมีซับมานะคะ สำหรับ ISUZU ร็อกกี้เนาะคันนี้นะคะ แต่เดิมก็จะเป็นรถเครนมาจากญี่ปุ่นนะคะ อันนี้แม่ค้าแจ้งไปแล้วเนาะตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีค่ะ นี่เลยลูกค้าดูได้นะคะ ช่วงล่างเนาะพอดีช่างล้างทำความสะอาดรอตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ ก็ขออภัยเนาะอาจจะมีคราบ เปื้อนนิดนึงนะคะ นี่เลยแบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง2ลูกนะคะ ท่อก็ตัว SC นิ้วปลายไทเทค่ะ ลูกค้านี่ท่อพักนะคะ คออ่อนนี่ค่ะ อันนี้ก็ที่ติดมากับรถแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลย นี่ค่ะ ตีหมุดย้ำให้นะคะ เหมือนเดิมเหมือนตามเดิมที่ติดมากับรถนะคะ เราเน้นงานให้เลยลูกค้าดูได้นะคะ นี่ค่ะ กันเคลื่อนเนาะนี่นะคะ ใส่ให้ไปทุกคันสำคัญนะคะ ทุกจุดเลยเราใส่ใจนะคะ ดูได้เลยงานที่เราทำนะคะ ลูกค้าดูการเชื่อมการเก็บรายละเอียดของอู่เราเนาะอันนี้ช่างก็อัดจระบีให้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกดำ4 ตันทั่วไปที่ใช้งานกันนะคะ อันนี้ชุดกระบอกดำก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ลูกค้าก็สามารถสั่งได้เช่นกันเนาะ นี่เลยค่ะ ช่วงล่างนะคะแม่ค้าก็พาชม ทุกซอกทุกมุมเลยให้ FC ได้ชมกันนะคะ ว่างานของอู่เรานะคะ ประมาณไหนเนาะ ลูกค้าก็จะได้ตัดสินใจได้นะคะ นี่ค่ะ ดูได้เลย หูช้างคู่นะคะ ตัวพื้นกระบะของเราก็จะใช้4 มิลนะคะ ดูได้ค่ะเหล็กเหมือนที่แม่ค้าบอกเลย ทุกเส้นนะคะมีมอกนะคะ ทุกแผ่นเลย เหล็กเต็มนะคะ คุณภาพเกรด A เลย ฟ้ามืดมาอีกแล้วนะคะ ฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้นี่ค่ะ ยิ่งเจอแดดนะคะ สีก็จะสวยมากๆเลย เด่นสุดๆนะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะ สเปคกระบะของคันนี้ก็จะเป็นสเปคอู่นะคะ ความยาว3.60 เมตรรวมท้ายค่ะสั่งแต่ดำลงเลยนะ ตัวเสานะคะ85ค่ะ ฝาข้างอยู่ที่55นะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็น ลาย3มิตรติดกระดูกนะคะ สวยมากๆเลยระแนง2ไม้ สเปคนี้ก็จะลงตัวมากๆนะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นเลยเนาะว่าอู่ของเราก็คือจะเน้นที่เสาสูงก็คือ85นะคะ เวลา เทดินเนาะกองดินก็จะสวยนะคะ แล้วก็ดินจะไม่ขังช่วงท้ายนะคะ แล้วก็มีนี่เลยค่ะ ตัวพีล็อกท้ายให้2ชั้นนะคะ นี่ค่ะ แน่นหนาสุดๆเนาะลูกค้าดูได้เลยนะคะ งานของอู่เราเนาะอันนี้ลูกค้าก็สามารถสั่งสีลายนะคะ ทุกอย่าง ตามที่ลูกค้าต้องการเลยอยากได้แบบไหนก็คือสั่งได้หมดเลยนะคะ ในราคาที่เราคุยกันก็คือพร้อมจบเนาะอันนี้ลายนะคะก็จะเป็นลายเพชรค่ะ ก็จะเน้นที่สีตัวรถค่ะสีชมพูแล้วก็สีดำเนาะตัดด้วยพื้นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีสันก็จะไม่เยอะนะคะ ลูกค้า ถ้าชอบโทนประมาณไหนก็แจ้งได้เลย หรือจะเป็นสีสันสดใสนะคะแจ่มๆเนาะหรือจะเป็นโทนโหดๆนะคะ ได้เช่นกัน ส่วนตัวหน้าดำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นสีเหลืองนะคะ เรียบๆเลย ไฟของเรานะคะเป็น LED แป้นเลดนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ ดูได้ค่ะ แบนตัดรองคัสซี่ของเราจะใช้ตัวหนานะคะ นี่เลยค่ะ สวยมากๆเนาะ เสานะคะซับให้เป็น3ชั้นไปเลย ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะฉีกหรือเสาจะเอียงเนาะ นี่ค่ะวาเหล็กเพลาด้านท้ายเราก็มีให้นะคะ นี่ค่ะ เชื่อมเต็มนะคะ ลูกค้าดูได้ค่ะบานพับใหญ่เนาะสีนี่คือแบบโดนใจมากๆเลยวัยรุ่นนะคะ ต้องจัดเลยสีนี้นะคะ กันฝุ่นด้านหลังเต็มแผ่นนะคะผืนเดียวเลย ลงแว็กขัดเงาให้เรียบร้อยนะคะตะขอมีให้นะคะ หน้าหลังเนาะอันนี้ทะเบียนยังไม่ออกนะคะ ลูกค้าก็สามารถค้างค่าทะเบียนไว้กับที่อู่นะคะ 100,000 บาทเนาะถ้าทะเบียนเล่มออกนะคะ ทางอู่ก็จะโทรแจ้งเนาะลูกค้าสามารถ มารับได้เลยถ้าสะดวกนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกมาก็ ให้ทางอู่นะคะ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะ เช่นกันเนาะยินดีมากๆเลยนะคะ สวยมากค่ะลูกค้าสวยทุกจุดเลย หรูหรามากๆนะคะ นี่ค่ะ กันหมาเนาะเป็นเลดนะคะถังน้ำมันมาคู่กับรถ100 ลิตรค่ะ รองดักน้ำ ใส่ให้ไปนะคะ ทุกคันเลย นี่ค่ะ ก่อนออกเติมน้ำมันให้ไปนะคะคันละ 1,000 เนาะสมนาคุณให้ลูกค้าไปเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นั่งเล่นก่อนค่ะไอเอาน้ำให้คนกินนะ ลูกค้ามาถึงแล้วนะคะ ก็จะ รีวิวก่อนเนาะให้ลูกค้าชมรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มีตรงไหนให้แก้ไขติชมกันได้เลยนะคะ ทางอู่ยินดีมากๆเนาะไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้รถลูกค้าแล้วเนาะติชมได้เลย เดี๋ยวเรามาชมภายในค่ะ นี่ค่ะชุดเบาะนะคะ VIP สีน้ำตาลหลังคานะคะเราหุ้มให้ใหม่เป็น VIP เลยสวยมากๆนะคะเบาะ แคปนี่เลยด้านหลังแคปนะคะ เราก็หุ้มให้ใหม่เนาะนี่ค่ะ ตรงผนังด้านหลังนะคะเป็น VIP เบาะที่นั่งนะคะก็จะเป็น3ตอน3ที่นั่งเลย นี่ค่ะที่พักเท้าด้านหน้านะคะยาวนะคะเต็มแผ่นเลยสวยมากๆนะคะลูกค้าแล้วก็มีเครื่องเล่น MP3 ให้นะคะติดตั้งให้ไปพร้อมเลยลูกค้าขับรถไปก็มีเพลงฟังไปด้วยนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมือหมุนนะคะฝั่งคนขับเนาะก็จะเป็นมือหมุนนะคะถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดา เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์ค่ะ นี่ค่ะชมหน้าเครื่องยนต์นะคะลูกค้า6สูบนะคะ
กุญแจเบอร์10
6 HE 1ค่ะ นี่ล้างทำความสะอาดให้นะคะเรียบร้อยเลยลูกค้าดูได้นะคะเงาวิ้งเลยนะคะ
เต้
นี่ค่ะน้ำยาฟรีปั๊มทุกอย่างเนาะเช็คให้ใหม่นะคะของเหลวค่ะลูกค้าน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะลูกค้ารับรถไปพร้อมไปใช้งานได้เลย กรองอากาศก็เปลี่ยนให้นะคะเรียบร้อยเลยดูได้นะคะ นี่ค่ะสวยมากๆค่ะลูกค้า ส่วนการดูแลหลังการขายนะคะทางอู่ของเราก็รับประกันเครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานนะคะเป็นระยะเวลา3เดือนค่ะลูกค้ารับรถไปเนาะเครื่องยนต์มีปัญหาหรือว่าเกียร์มีปัญหาสามารถ แจ้งอู่ได้เลย แม่ค้าแจ้งชัดเจนนะคะทุกคลิปเลยเนาะ ตัวนี้นะคะ ช่างก็จะเช็คความพร้อมอีกรอบเนาะเพราะว่า ก่อนออกทุกคัน แฟนแม่ค้าก็จะลองขับนะคะดูเนาะว่ารถเป็นยังไงอันนี้ช่างก็มาเก็บรายละเอียดอีกรอบนะคะเช็คดูว่าอัดสแลกแน่นไหม แล้วก็เพลานะคะ ช่างจะขันแน่นไหมนะคะเช็คเรียบร้อยก่อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องทุกอย่างก็จะเช็คอีกรอบนะคะให้มั่นใจว่า เราเช็คแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะก่อนที่ส่งมอบเนาะ ลูกค้าอาจจะได้นั่งเล่นแบบชมรถไปด้วยนะคะก็ทางอู่ก็จะเช็ครถไปพร้อมนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อความมั่นใจเนาะ นี่เลยนะคะ พิกัดอู่อยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ อยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยเบอร์โทรอู่ตามนี้ค่ะ 086-329-7855 นะคะอีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 นะคะยินดีมากๆเลยเนาะอู่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะมีตั้งแต่4ล้อนะคะขึ้นไปเลยเนาะ6ล้อมินิ6ล้อขนาดกลาง6ล้อใหญ่10ล้อ12ล้อมีหมดเลยแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะแบบไหนนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมเครื่องยนต์ฝั่งนี้ เช็คให้นะคะ เรียบร้อยทุกอย่างเลย ไม่สวยไม่พร้อมไม่เรียบร้อยไม่ปล่อยนะคะ อันนี้สโลแกนของอู่เราเลยนะคะ ลูกค้า มาชมงานมาชมการประกอบรถทำรถของอู่เราได้นะคะสำหรับ FC ที่สนใจเนาะ คุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายแน่นอนค่ะอันนี้การันตีผลงานให้เลยนะคะ ทีมช่างเรามีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอู่ของเราเนาะก็เปิดมา นานแล้วค่ะหลายปีเลยเนาะอันนี้เราไม่ต้องแจ้งก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแม่ค้าขอพูดให้ FC แบบได้ เข้าใจเนาะว่าทำไมเราถึงกล้าการันตีกล้าแบบรับประกันงานของเรานะคะ ก็สะดวกนะคะ แวะมาชมมาดูตัวจริงมาลองขับนะคะ ช่วงนี้ก็มีรถเข้ามาเพิ่มมากมายหลายรุ่นเลยนะคะ หัวลากซีนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากสั่งประกอบเนาะหรือลูกค้าที่แบบอยากได้รถเสร็จนะคะ พร้อมใช้งานแล้วก็มีนะคะนู่นเลยนะคะ หลายคันเลยเดี๋ยวแม่ค้าจะทยอยรีวิวให้ได้ชมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ช่างก็ทำงานอาจจะได้ไม่เต็มที่นะคะ ไม่เต็ม 100% นะคะ ก็ขออภัยอาจจะล่าช้านิดนึงนะคะสำหรับ FC หลาย ๆ ท่านที่จองรถไว้ก็แม่ค้าก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่จะ จัดให้สวยงามแล้วก็เต็ม 100% เหมือนกันทุกคันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากนะคะ ผลงานอู่ร้านกำนันสุดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC แล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ส่วนราคาของคันนี้นะคะ ก็อยู่ที่790,000 บาทถ้วนนะคะ ไม่แรงเลยค่ะ ลูกค้า เพราะว่าร็อกกี้นะคะ ราคาก็ยังถือว่า ประมาณนี้นะคะ พอตัวเนาะ ไม่ตกรุ่นเลยนะคะ ถึงลูกค้าอาจจะใช้งานไปสัก 3-4 ปีขายมือสองก็ ราคายังดีนะคะ เป็นรุ่นที่อมตะมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ต้องยกให้เขาเลยยืนหนึ่งนะคะ ลูกค้าแข็งแกร่งทนทานสุดๆไปเลยนะคะสำหรับ ISUZU ร็อกกี้ เนาะก็มีเข้ามานะคะ 1 คันเนาะที่แม่ค้ารีวิวไปแล้วเป็นหัวลากซีนะคะ สนใจมาชมตัวจริงได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลย ราคากันเองทุกคันนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คันต่อไปนะคะนี่เลย สวัสดีค่ะ